สวัสดีครับ คลิปนี้พักรบกับรัสเซียนี่ไว้ก่อนเรื่องราวของ F สามสิบห้า กับกองทัพอากาศไทยเป็นที่สนใจนี้ขึ้นมาอีกครั้งโดยมีข่าวว่าไทยจะซื้อสองลำก่อนในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจะทยอยซื้อเบื้องต้นต้องการ แปด ลำ ราคาลำละประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท แน่นอนว่าสถานการณ์แบบนี้หลายฝ่ายมองว่าไม่จำเป็น อันนี้ก็แล้วแต่เหตุผลที่เราจะคุยกันตามความเหมาะสมนะครับ แต่ถ้ามองเฉพาะด้านของข้อมูลแล้วเนี่ยลำละ สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเป็นราคาที่ต่ำของ เอฟ สามสิบห้า เมื่อเทียบกับที่ขายที่ผ่านมา อธิบายเพิ่มเติมนะครับ ไทยต้องการ เอฟ สามสิบห้า เอ รุ่นขึ้นลงธรรมดา เอฟ สามสิบห้า บี ขึ้นลงแนวดิ่งราคาแพงกว่านี้ ส่วน เอฟ สามสิบห้า ซี ใช้กับเรือบรรทุกเครื่องบินก็แพงเหมือนกัน แต่ว่าใช้เฉพาะนาวิกโยธินของสหรัฐอเมริกาเท่านั้น โดยเครื่องบินของกองทัพอากาศไทยนะครับ f-16 ใช้มานานแล้วและถึงเวลาปลด และก็ปลดไปบ้างแล้วละครับ มันเกิดช่องว่างขึ้น เอฟ ห้า แค่อัปเกรดรักษากำลังรบ ส่วน ยอส สามสิบเก้า กิเพนกับ ที ห้าสิบ ที เอส ความสามารถก็ยังไม่ถึง f-16 อันนี้ เอฟ ซี กิเพนต้องทำความเข้าใจนะครับ เครื่องบินใหม่ต้องดีกว่า หรือว่าเทียบเท่า f-16 แน่นอนว่ามันไม่ใช่กิเพนแน่ๆ ไม่ถอยหลังเข้าคลอง เพราะฉะนั้นนะครับ เอฟ สามสิบห้า เป็นตัวเลือกและแทบจะเป็นตัวเลือกเดียวด้วยซ้ำในตลาด อันนี้เราพูดจากความเป็นจริง เพราะหลักนิยมก็คือเครื่องยนต์เดียว จริงๆ f-16 มือสองมือสามก็ยังพอหาได้ แต่ต้องเอามาอัปเกรดนี่อยู่ดี อายุการใช้งานก็น้อย ที่สำคัญก็คือระบบที่ต้องทันสมัยทันยุค ส่วน เอฟ เอส แปด Super Hornet มีสองเครื่องยนต์ ไม่เข้ากับโครงสร้างพื้นฐานที่เรามีอยู่แล้ว Super Hornet ก็หาไม่ง่ายในตลาดนะครับ และมันก็มีข้อจำกัดเรื่องเทคโนโลยี พวกลาฟาวกับ Typhoon นอกจากมีสองเครื่องยนต์แล้วราคาแพงกว่า เอฟ สามสิบห้า อีก ค่าดูแลรักษาก็พอกัน ส่วน su สามสิบห้า ถึงแม้ว่าราคาอาจจะดูเหมือนถูก แต่ว่าค่าดูแลรักษาก็ไม่ถูก ไม่นับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ เพราะไทยเนี่ยต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิตนะครับ ทั้งทางเศรษฐกิจและก็ทางการทหาร และผลงาน su สามสิบห้า ในสงครามยูเครน อาจจะทำให้หลายคนนี่ค่อยๆเลิกสนใจ su สามสิบห้า อันนี้ก็เป็นไปได้ อาวุธยุทโธปกรณ์นี้เป็นสินค้าพิเศษไม่ใช่มีเงินจะซื้ออะไรก็ได้ ตัวอย่างก็มีให้เห็นนะครับ ทำไมต้อง เอฟ สามสิบห้า มันสามารถใช้โครงสร้างพื้นฐานต่อจาก f-16 ได้ โดยเฉพาะกับ เอฟ สามสิบห้า เอ ที่สำคัญคือระบบที่ทันสมัยรองรับเทคโนโลยีใหม่ และสามารถทำงานร่วมกับพันธมิตรได้ ตัวอย่างเช่นยูเครนนะครับ ระบบอาวุธของยูเครนเนี่ยต่างจาก NATO พอเกิดเรื่องขึ้นช่วยเหลือลำบากมาก ส่วนเรื่องราคาของ F สามสิบห้า เป็นตัวเครื่องไม่รวมอาวุธ อันนี้มันเป็นเรื่องปกติ เพราะอาวุธนี้ซื้อแยกอยู่แล้ว ก็เพื่อรองรับภัยคุกคาม และภัยคุกคามของแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกัน และ F สามสิบห้า ใช้อาวุธของ f-16 ที่มีอยู่แล้วได้ F สามสิบห้า รองรับอาวุธชนิดใหม่ได้ เช่น เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ดี นะครับ มันสามารถใช้ได้ในระยะยาว รวมถึงอาวุธที่พัฒนาใหม่จากค่ายตะวันตก ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธทำลายเรือผิวน้ำ หรือว่าขีปนาวุธนำวิถีอากาศสู่พื้น และนั่นก็คือเหตุผลของ F สามสิบห้า นะครับ ช่วงนี้หนังเรื่อง Top Gun กำลังฉายหลายคนนี้ได้ไปดูเกิดความประทับใจกับ Super Hornet อยากให้ไทยนี่เข้าประจำการ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่า Super Hornet เนี่ยเป็นของกองทัพเรือใช้บนเรือราคาไม่ได้ถูกเลยนะครับ แล้วก็หยุดการผลิตนี้ไปแล้ว Super Hornet เป็นเครื่องบินยุทธศาสตร์ไม่ขายให้ใครง่ายๆ นอกจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็มีแค่ออสเตรเลียเท่านั้น และล่าสุดอนุมัติขายให้กับเยอรมัน ส่วนการจะเอามาผลิตในอินเดียเป็นแค่ข้อเสนอเท่านั้นในตอนนี้ตอนนี้สหรัฐอเมริกาเองก็พยายามอัปเกรด Super Hornet เนี่ยไปเป็นบล็อกที่สาม แต่มันก็ไม่ราบรื่น มันมีข้อจำกัดทั้งโครงสร้างของเครื่องบินแล้วก็เทคโนโลยี ทำให้ต้นทุนสูงมากในการอัปเกรดมันไม่คุ้ม วันนี้เรามาพูดถึงเหตุผลว่าทำไมไทยเนี่ยต้องการ F สามสิบห้า ส่วนเรื่องความเหมาะสมของช่วงเวลา อันนั้นมันก็เป็นอีกเรื่อง แอดมินไม่ขอวิจารณ์นะครับ แต่ถ้าเอาเหตุผลด้านเทคนิคอย่างเดียวเนี่ย F สามสิบห้า เป็นตัวเลือกของเรานี่จริงๆ